สวัสดีครับช่วงนี้มีทั้งข่าวจะปรับครมอรซึ่งก็มีที่ว่างอยู่สองตำแหน่งหมายความว่าไม่ต้องปรับใครออกเนี่ยเพิ่มเข้าใหม่ได้ทันทีอีกสองตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะครับแล้วก็จะมีการแต่งตั้งสนชเพราะว่ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวยาวรวด3าวาระภายในวันเดียวเพื่อที่จะให้แต่งตั้งได้ ก็บวกโคต้าเข้าไปอีก30คนคงมีทั้งสองรายการแน่ๆแหละครับทั้งคอรมอทั้งสนชแต่สิ่งที่อยากจะชวนทุกท่านตั้งข้อสังเกตก็คือรายชื่อของครมกับสนชเที่ยวนี้เนี่ยมันจะเป็นสัญญาณบอกอะไรเราได้บ้างในทางการเมืองต้องยอมรับนะครับว่าหลังจากผลการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญหลังจาก การประกาศโผทหารซึ่งแม้ว่ายังจะไม่ปรากฏออกมาอย่างเป็นทางการครบถ้วนกระบวนความเนี่ยนะฮะแต่สื่อมวลชนและสังคมรับรู้ไปไกลแล้วเนี่ยดุลอำนาจในคอสชอดุลอำนาจในรัฐบาลเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญดังนั้นตามดูกันแล้วครับว่ารายชื่อคอรมอรายชื่อสอนชเนี่ย ออกมาแล้วสื่อมวลชนและสังคมจะมองภาพว่าเป็นสายทางอำนาจมาจากส่วนไหนของคณะคอสชอในเวลานี้คือเดิมเนี่ยนะฮะเสียงท่านนายกเวลาพูดถึงการแต่งตั้งอะไรใดๆเนี่ยท่านก็เสียงเข้มลหละบอกว่าเป็นอำนาจของท่าน แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับหน้าตารายชื่อของคนที่เข้าไปนั่งอยู่ในตำแหน่งสำคัญสำคัญเนี่ยดูเหมือนว่าจะออกมาจากอีกที่หนึ่งแต่คราวนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่ารายชื่อสอนอชอทั้ง30คนหรือรายชื่อครอมอที่จะตั้งใหม่เพิ่มเนี่ยนะฮะชี้ว่ามาจากการตัดสินใจของท่านนายกเป็นด้านหลักโดยลำพังแล,ะละ้วลก็ขอชัดน,นะครับ ว่านี่คืออำนาจเบ็ดเสร็จจริงๆหลายท่านคงคิดนะฮะว่าการรัฐประหารเนี่ยก็คืออำนาจเบ็ดเสร็จอยู่แล้วตั้งแต่ต้นไม่ใช่หรือแต่ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยนะครับไอ้คำว่าเบ็ดเสร็จเนี่ยมันไม่เบ็ดไ,ไม่เบ็ดเ,ดเสร็จเสียทีเดียวอะเพราะว่ามันยังมีศูนย์อำนาจที่ทับซ้อนกันอยู่ในคณะที่เขาร่วมกันร,รัฐประหารนั่นแหละครับแต่ว่าจาก ผลการลงประชามาติซึ่งโอ้ยใครต่อใครบนเรือแพเนี่ยนะครับเขาโหมประโคมกันใหญ่ว่านี่คือการนำเดี่ยวเป็นแต้มของท่านนายกเพียงคนเดียวบวกกับโพทหารเนี่ยมันจึงเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจขึ้นมาท่านนายกบอกด้วยนะครับว่าใครอย่าไปเที่ยววิ่งเต้นให้เสียเวลาเลยเพราะว่าท่านไม่ให้พวกมาวิ่งเต้นเนี่ยจะผิดหวังเสียเปล่า ผมก็เห็นจริงอย่างนั้นนะครับคือท่านคงมีของท่านไว้หมดแล้วล่ะในใจอะวิ่งไปก็เท่านั้นนะครับเขามีของเขาครบถ้วนเรียบร้อยผมว่าใครที่เตรียมการจะวิ่งเต้นเนี่ยมองเลยไปเลยครับนุ่นฮะมอง250สวลากตั้งอา้าวิ่งได้ก็วิ่งเอาอะก็เชิญให้วิ่งกันให้มันหรือถ้าพลาดสวลากตั้ง250วิ่งยังไงก็ไม่เข้าเนี่ยนะฮะ ก็ไปตายเอาดาบหน้าเลยครับไปเข้าพักคุณไพบุญนิติตตะวันนุน่นแกเอาแน่เหมือนกันแล้วพักการเมืองนั้นก็มีเจ็ดจำงเดียวนะครับก็คือจะสนับสนุนผลเอกนายกผลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งตำแหน่งมันจํากัดนะครับแต่ว่าความต้องการเนี่ยมันเยอะเคยมีคนพูดกันนะครับว่าบ้านเมืองนี้ที่มันมีปัญหาเพราะว่ามีคนแสวงประโยชน์จากความเป็นประชาธิปไตย ผมพยายามคิดตามก็คิดว่าคงมีบ้างนะครับแต่ว่าใครก็แล้วแต่ที่สแสวงประโยชน์จากความเป็นประชาธิปไตยนี่มันก็จะถูกตรวจสอบด้วยกลไกของประชาธิปไตยแล้วหนีไม่ได้แหละครับที่จะต้องผ่านการตัดสินใจของประชาชนดังนั้นปัญหาจริงๆของบ้านเมืองเวลานี้นี่น,นะครับก็คือมันมีกลุ่มคนที่สแสวงประโยชน์จากความเป็นเผเด็จการนั่นแหละครับปัญหาใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในเหตุการณ์ทางการเมืองตลอดเวลา10ปีเนี่ยขณะที่เราเถียงกันเรื่องเผด็จการหรือประชาธิปไตยประชาธิปไตยหรือรเผด็จการเนี่ยนะครับปรากฏว,ว่าเราได้ผลิตกลุ่มคนซึ่งเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลไกลอํานาจนอกระบบเอาตัวเองเข้าไปมีสถานะทางการเมืองเข้าไปเล่นการเมืองโดยประกาศว่าตัวเองไม่ใช่นักการเมืองเนี่ย กลุ่มใหญ่ๆนะครับแล้วกลุ่มนี้ท่านลองสังเกตดูนหน้าซ้ำหน้าเก่าตั้งแต่คราวยึดอำนาจปี2549จนถึงการยึดอำนาจปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นว่ายังคงยืนอยู่บนเวทีแล้วก็มีหน้าที่เหยียบย่ำทับถมนักการเมืองแต่ว่าตัวเองก็เล่นการเมืองก็อย่างที่เห็นกันนะครับบางคนเขาเรียกว่านี่คือการเมืองระบบคนดีผมก็เห็นด้วยนะครับ ถ้าหากในสนามการเมืองเนี่ยมันมีแต่คนดีๆเขาเข้ามาทํางานกันสําคัญก็คือว่าคนดีนั้นควรจะให้ประชาชนตรวจสอบได้ด้วย mm hmm. เมื่อดีจริงเนี่ย mm hmm. ก็อย่าวิ่งหนีประชาชนนะ mm hmm. เดินไปให้ผ่านการตัดสินใจของประชาชนมาไม่ดีกว่าหรือส่วนคนชั่วคนผิดคนไม่ดีทั้งหลายนี่นะฮะ mm hmm. ก็เช่นเดียวกันน mm hmm. มันก็ต้องผ่านกระบวนการตัดสินใจของประชาชนและ ผ่านกระบวนการยุติธรรมที่ได้มาตรฐานดังนั้นผมวกกลับไปที่ประเด็นที่ตั้งหัวข้อนะครับท่านดูรายชื่อดีๆนะเที่ยวนี้มีนัยสำคัญแล้วมันจะอธิบายไปถึงภาพหลังการเลือกตั้งด้วยแล้วมันก็จะเป็นการส่งสัญญาณนะครับว่าหลังจากนี้บรรดาน,นักวิ่งเก้าอี้ทั้งหลายถ้าจะวิ่งนี่อย่าหลงทาง เข้าผิดทางแล้วก็หายทั้งตัวแหะครับแต่ถ้าเข้าถูกทางเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์มีโชคมีวาสนานั่งเก้าอี้ตัวใหญ่ๆไม่ได้ก็หาเก้าอี้ผ้าใบนั่งกันไปก่อนเผื่อเขาเมตตาก็ว่ากันไปนะครับในส่วนของฝ่ายประชาชนฝ่ายผู้ที่ยังยืนยันหลักการประชาธิปไตยก็ไม่มีอะไรต้องกังวลน,นะครับ เราติดตามสถานการณ์เหล่านี้ผมมั่นใจของผมร้อนตว่ามันไม่มีอำนาจใดที่มาโดยฝืนหลักการอันเป็นสากลแล้วจะยืนยงคงกระพันไปยาวนานได้โดยหลักเนี่ยมันไม่มีแล้วก็มองไปรอบๆตัวทั่วโลกเนี่ยนะครับมันก็กาลังเป็นอย่างนั้นดังนั้นอะไรที่เป็นหลักการซึ่งเราเชื่อมั่นและเห็นว่ามันถูกต้องแน่ๆ อย่าทิ้งครับยังไงก็ต้องเดินไปข้างหน้าส่วนปรากฏการณ์ที่มันดูแปลกๆที่เกิดขึ้นภายหลังจากที่ดูเหมือนว่าฝ่ายผู้มีอำนาจเนี่ยจะมีความเบ็ดเสร็จในการยึดกุมอำนาจกันมากขึ้นนี่นะครับก็คือบรรดากองเชียร์ทั้งหลายนะฮะผมไม่ทราบว่าเป็นโชคดีหรือคราวเคราะห์ของพลเอกประยุทธนะ์ ที่กองเชียร์แต่ละคนนี่ทีเด็ดทั้งนั้นนะครับคุณไับุญนิติตะวันอย่างเงี้ยนะฮะพุทธอิสระอย่างเงี้ยแม่ออกมาเชียร์แต่ละทีนี่ผู้ที่ถูกเชียร์เนี่ยสะดุ้งสะเทือนทุกทีครับล่าสุดพุทธอิสระก็ออกมาโพสเฟซบุ๊กเชียร์พลเอกประยุทธ์ว่าที่ใครพูดกันว่าพลเอกประยุทธ์จะมาเป็นนายกหลังการเลือกตั้งแล้วเท่ากับการสืบทอดอำนาจนถ้าอย่างนั้นเนี่ย จากทักสินมาสมัครสมัครมาสมชายสมชายไปยิ่งรักเนี่ยไม่ใช่สืบทอดอํานาจหรือยังไงผมนี่ไม่อยากจะเถียงด้วยเลยนะครับเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเอามาเถียงกันได้แต่คนบทมันจะเชียร์กันเนี่ยฮะบทที่ว่าจะรักกันสุดลิ่มทิ่มประตูยังไงก็ต้องเชียร์มันจะเป็นการสืบทอดอำนาจได้ยังไงล่ะครับ ก็สามสี่คนที่พุทธอิสระพ,พูดถึงในเข้ามาจากการเลือกตั้งประชาชนเลือกมาแล้วกติกาเขาก็ไม่ได้ร่างเองนายกทักษิณลงเลือกตั้งปี44เนี่ยกติกาคือรัฐธรรมนูญ40นซึ่งเขามีการเลือกสสรมาร่างทักษิณสมัครจะเป็นสสรมันไม่ได้รับเลือกสมัครสุนทรเวชลงเลือกตั้งปี50กติกานั้นคอมชอเป็นคนร่าง นายกสมชายก็มาต่อจากนายกสมัครเพราะนายกสมัครพ้นจากเก้าอี้สภาโหวตใหม่นายกยิ่งลักษณ์นีก่ก็ชัดเลยฮะกติกายังคงเป็น50แต่ว่ารัฐบาลอภิสิทธ์เปลี่ยนกติกาเลือกตั้งนึกว่าจะชนะไงครับแข่งกันไปแข่งกันมานายกยิ่งลักษณ์ก็ชนะร้อยกว่าที่นั่งในสภานีก่ก็เห็นเนี่ยฮะแล้วมันจะอธิบายเป็นการสืบทอดอำนาจได้ยังไง เออถ้าอำนาจนั้นส่งต่อกันมือต่อมือได้โดยไม่ต้องผ่านมือประชาชนอันนั้นนะครับคือสืบทอดอำนาจแต่นี้ไม่ใช่ฮะทุกครั้งทุกขั้นตอนต้องผ่านมือประชาชนมาผมแล้วก็ปลื้มใจแทนท่านายกจริงๆนะครับที่มีกองเชียร์แบบนี้แล้วก็อยากให้ใจให้ออกมาเชียร์บ่อยๆอยากจะออกมาให้ออกมาเชียร์ทุกวันนะฮะผมว่าก <c oughs> ้าวหน้าจำเริญแน่ ส่วนคุณภัยบูลนิติตวันเนี่ยนะแกก็มีวิธีเชียร์ของกแกแกก็บอกว่าท่านนายกไม่ต้องลงเลือกตั้งหรอกรอเป็นนายกทีเดียวหลังการเลือกตั้งนดนแหละรัฐธรรมนูญเปิดช่องอาซาไว้ให้แล้วแล้วก็ท้าทายพักการเมืองด้วยว่าพักไหนลงเลือกตั้งเนี่ยนะฮะให้ประกาศเลยว่าจะไม่สนับสนุนนายุทธนายกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีผมว่าอันนี้ไม่ต้องท้านนะ มีแต่พักคุณไปบุญพักเดียวประกาศแบบนั้นน่ะแต่พรักอื่นเขาจะประกาศได้ยังไงเขาก็เสนอชื่อพวงสามคนที่ก,ก,ก,การกติกากำหนดให้นี่ก็ว่ากันอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมคืออะไรที่มันดูแปลกแปลกอะไรที่มันดูพิสดารอะไรที่เราฟังแล้วเราไม่นึกว่ามันจะเป็นเหตุผลที่จะามาอธิบายกันได้ยวันนี้อไม่ใช้ได้หมดนะครับเพราะว่าสถานการณ์ขณะนี้ เรียกง่ายๆก็คือตามใจฉันคือฉันจะเอาอยัางไงฉันจะเดินยังไงฉันจะคิดยังไงฉันก็ว่าของฉันอย่างนั้นแหละส่วนว่าประชาชนจะคิดยังไงเนี่ยก็เรื่องของประชาชนเพราะยังไม่มีพื้นที่ให้ประชาชนได้แสดงความคิดแต่ก็นั่นแหละครับอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมันสะสมมันทับถมกันไปเรื่อยๆนี่ มันจะไม่สูญสลายหายไปง่ายๆหรอกครับมันก็เห็นอยู่กับตามันก็เข้าอกเข้าใจกันอยู่ดีนี่แหละว่าใครคิดอะไรทำอะไรที่ไหนอย่างไรส่วนตัวผมเนี่ยนะครับผมนั่งดูบรรยากาศเวลานี้เนี่ยก็เห็นชัดทันทีนะครับว่าตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านดูเหมือนว่ากล้ามท่านใหญ่ขึ้น ดูเหมือนท่านมีความมั่นอกมั่นใจอะไรมากขึ้นแล้วพอมั่นใจในอำนาจเนี่ยนะฮะอะไรที่คิดว่าเอ๊ะไม่น่าจะทําไม่น่าจะเดินบางทีเพลบเลจะเดินเอาได้นะไอเรื่องการแก้ปัญหายาบ้าสูตรพลเอกไัยบูนเนี่ยท่านอย่าไปมองข้ามนะครับวันก่อนก็บอกว่าให้กระทรวงรสาธารณสุขไปดูมาซิว่าถ้าผลิตยาบ้าได้เม็ดละห้สิบสตางค์หมายความว่ายาบ้าสองเม็ดบาทเนี่ยก็จะเอา นี่มาอีกแล้วจะลดระดับยาบ้าลงเหลือเป็นยาเสพติดประเภทสองสาวประเภทสองนี่เราต้องเคารพให้เกียรตินะครับในฐานะของความเป็นมนุษย์แต่ยาเสพติดประเภทสองเอายาบ้าลงไปเนี่ยส่วนตัวผมผมไม่เห็นด้วยครับแล้วถ้ารัฐบาลทําจริงก็ค้านจริงๆด้วยนี่ย้ํากันอีกทีนึงวันนี้เห็นแวบบๆในข่าวช่วงหัวคำ่ำว่าทนายกให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่เอาตามสากคนนะ่ะ เรื่องเปลี่ยนระดับยาบ้าเนี่ยถ้าหากว่าประชาชนคนไทยไม่รับก็ไม่ทําแต่พอไปดูอีกข่าวหนึง่งพลเอกประวิทย์ท่านก็บอกว่าเชื่อมั่นว่าเรือดำน้ำได้ซื้อในรัฐบาลนี้แต่ต้องดูก่อนว่างบประมาณจะผ่านหรือไม่ผ่านกูปัดโถเอ้ยงบประมาณเอาเข้าสภาไปเท่าไหร่ก็ผ่านมาเท่านั้นแหละครับสภาชุดนี้ นนก็เป็นสภา,าตามใจแปะไม่เห็นเลยครับท่านนายกยกประยุทธ์ไปแถลงอะไรในสภา,าเนี่ยเขตบมือกันน่ะนั่นถ้าเป่าปากปิดปิดป้วถอดสูตรควงได้เนี่ยบางคนทําแล้วนะครับเพื่อให้เข้าตากรรมการไว้ดังนั้นงบประมาณผ่านแน่ก็เลยไม่เข้าใจไงครับอา้าวพอเรื่องยาบ้าบอกว่าไม่สนนะสากลก็จะทำยังไงเพราะว่าคนเอกไพบุญท่านอ้างสากลไงว่าหลายประเทศก็ทากันแต่ว่า พื้นฐานของแต่ละประเทศพื้นฐานของแต่ละสังคมไม่เหมือนกันท่านไม่ได้พูดแต่พลเอกประยุทธ์บอกไม่เอาแบบสากลแต่พอจะซื้อเรือดำน้ำนี่เนี่ยท่านบอกว่าก็รอบบ้านเขามีอยู่แล้วหลายประเทศเขามีก็ต้องซื้ออันนี้จะเอาแบบสากลกันขึ้นมาตกลงไม่รู้หลักคืออะไรหรือแม้กระทั่งเรื่องประชาธิปไตยนี่เหมืนกัเหมือนกันฮะ พอประชาชนเรียกว่าเรียกร้องนะฮะบอกว่าอยากให้มันเป็นไปตามหลักสากลท่านก็บอกว่าไม่ได้ประเทศไทยมันไม่ได้เหมือนประเทศอื่นๆในโลกเขาประเทศอื่นๆคนเขาพร้อมประเทศเราคนพร้อมหรือยังเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นแบบนี้ไปก่อนนี่มันช่วงเรียนผ่านถึงเวลาและมันก็ค่อยเป็นสากลค่อยว่ากันไปซึ่งไม่รู้เมื่อ,อไร่ผมสรุปแล้วเนี่ยนะครับดูดทุกอย่างมันจะเอาแบบไทยๆกันหมด การตัดสินใจซื้อเรือดำน้ำก็คิดแบบไทยๆยาบ้าก็แบบไทยๆประชาธิปไตยก็แบบไทยๆแต่เรากำลังบอกว่าเราอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้ต้องอยู่กับมิตรประเทศต้องอยู่กับเวทีนานาชาติแล้วเราจะไปอยู่กับเขายังไงครับในเมื่อเราเดินออกจากบ้านไปแบบไทยๆเสียทุกอย่างไอความเป็นไทยเนี่ยมันดีนะครับ ไอ้วิถีชีวิตศิลปะวัฒนธรรมแบบไทยๆนี่มันสุดยอดแต่ไอ้รูปแบบการปกครองที่เรียกว่าประชาธิปไตยแล้วเราเติมสร้อยวดประชาธิปไตยแบบไทยๆหรือว่าการคิดจะซื้อเดือดำน้ำแบบไทยๆอะไรแบบนี้นะฮะผมว่ามันไปกันไม่ได้นะเพราะว่าถ้าประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นหลักการที่ที่มันเป็นสากลนะครับ มันจะไม่มีประชาธิปไตยแบบอังกฤษอังกฤษแบบเยอรมันเยอรมันแบบอเมริกาอเมริกาแบบไทยไทยอย่างเงี้ยผมว่ามันมันไม่ได้ครับมันมัว่วฮะแล้วก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับพอเราบอกว่าเราจะเดินกันแบบนี้เนี่ยมันก็เลยยังไม่รู้กันว่าจะไปทางไหนนะครับนี่หลังเลือกตั้งพอมีรัฐธรรมนูญนี้ท่านก็บอกว่าเรากำลังจะเป็นประชาธิปไตยแต่ผมดูมันทางเดินมันไม่ใช่ ท่านบอกว่าระยะเวลาเปลี่ยนผ่าน5ปีผ่านไป5ปีถ้าเดินตามกติการ,รัฐธรรมนูญนี้เป๊ะเนี่ยนะครับดูไม่จืดเลยนะครับว่าจะตะเลิเดเปิดเปิงออกทะเลกันไปถึงไหนนี่ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเฝ้าดูแล้วครับแล้วก็คิดตามแล้วก็แสดงความเห็นเพราะในห่วงเวลาที่ อำนาจเบ็ดเสร็จเนี่ยเรื่องอยากเนี่ยเขาจะคิดง่ายนะเรื่องง่ายเนี่ยเขาไม่ต้องคิดเลยทุกอย่างมันอยู่ในมือทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวเองอย่างที่ท่านนายกตอบคำถามผู้สื่อข่าววันนี้นะครับรัฐมนตรีใครจะมาเสนอเราใครเป็นใครไม่รู้ท่านตัดสินใจของท่านเองสอนชท่านตัดสินใจของท่านเองอนาคตประเทศไทยท่านตัดสินใจของท่านเอง อนาคตของคนตทย6 0เจ็ดสิบล้านคนท่านตัดสินใจของท่านเองแต่ผมคิดว่าประชาชนส่วนใหญ่เขาอยากตัดสินใจของเขาเองนะฮะเพราะว่าเราตกลงกันว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนเราจะเดินกันไปถึงตรงนั้นนะฮะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะอย่าไปกดดันตัวเองเดินด้วยความเชื่อมั่น วันหนึ่งถึงแน่อำนาจที่เป็นของประชาชนแม้จะไม่ใช่อำนาจเบ็ดเสร็จเหมือนที่ผู้มีอำนาจถืออยู่ในปัจจุบันแต่เราก็ไม่ต้องการขนาดนั้นเนี่ยเราต้องการอำนาจเท่าเท่ากันทุกคนที่มันเป็นของประชาชนจร,จริงๆและที่ได้รับการยอมรับและเคารพเมื่อประชาชนส่วนใหญ่ตัดสินใจไม่ใช่เดินเดินลมลมลมลุกลุก,ลกคลาน เหมือนที่ผ่านๆมาผมเชื่อว่าทุกๆคนก็มีความหวังแบบเดียวกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณที่ทักทายกันมานะครับวันหลังเจอกันใหม่เช้าสายบ่ายเย็นค่ำมืดดึกดื่นเมื่อไรที่เหมาะจะเจอกันผมก็จะมาเอาเป็นว่าเจอหน้ากันก็ทักทายกันแบบนี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับ